เป็นไรหรอกอ่าฮ่าทุกคนตอนนี้แม่ ได้แล้วนะคะ
เราแอบเริ่ม
อ่ะนี่เราจะเก็บตัวโออุ้ยอะไรทุกคนเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Earth new story นะคะ วันนี้จะมาเล่นเกมตามนี้เลยนะคะนี่ตามนี้เลยนะ มาดูซิว่าวันนี้จะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวรอบแรกเดี๋ยวเราเริ่มไปก่อนนะคะเราจะเริ่มไปพร้อมแม่แตงใช่ไหมฮะ
ครับผมไปพร้อมกันเลย
โอเคมาหนึ่งสองสามไปฮะ
ไปเลยค่ะอาจจะแหลกแรงหน่อยนะไม่เป็นไรหรอก
ไปเลยฮะอาจจะแหลกแรงหน่อยนะไม่เป็นไรหรอก
เกรงใจ
เกรงใจ
ไม่เป็นไรหรอกเห็นไหมทุกคน
แหลก
นะคะ เดี๋ยวเราจะมารวมคะแนนกัน
แม่ต้องบอกก่อนเลยนะว่าแม่เล่นไม่เก่ง
เราสินะเราสิเล่นไม่เก่ง นี่ ไป อาจจะเห็นตัวละครนี้อยู่นะคะ
เออ
ไม่เป็นไรหรอกอ่าฮ่าทุกคนตอนนี้แม่ ได้แล้วนะคะ
เราแอบเริ่มใหม่ดีกว่า อย่าไปบอกน้องนะเพื่อนๆว่าแม่แอบเริ่มใหม่
โอ้โห ทุกคนได้ยินเต็มสองหูเลย
ช่วยกันปิดเป็นความลับกันด้วยนะ
โอ้ทุกคนทุกคนก็ได้ยิน ถ้าเป็นใครเป็นแฟนคลับนะคะ ก็ได้ยินนะ นี่ เราจะเก็บตัวโอ อุ้ย อะไรทุกคนเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตานี้ประวัติผลเลยนะ โอเคไหม
โอเค
ถ้าตานี้ตาก็คือเลย
เอาเมื่อกี้รู้เหรอแม่อุตส่าห์แอบกับเพื่อนๆไปนะเพื่อนๆก็อุตส่าห์ปิดเป็นความลับ หรือมีใครแอบไปบอกน้องหรือเปล่า
เลยนะเกมนี้
ไม่มี
สารภาพมาซะโดยดีเลยนะเพื่อนๆ
เราก็เล่นไม่เก่งนะคะ
ไม่มีหรอกเพื่อนๆ ได้ยินเต็มสองหูเลย เนี่ย
โหทุกคนเราไม่ชนะแม่แตง
ยี่อีอีอุ้ย
ทุกคนเราไม่ได้แม่เหล็กอีกแล้วว่า
แน่เลยแต่ไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าเขาอะ ตายก่อนเราก็มีโอกาส
ก็บอกเลยนะเกมนี้เออก็เล่นไม่เก่งเหมือนกันนะคะ
ปุ๊บปุ๊บป้าแม่ได้ตัวดูดแล้วค่ะเนี้ยแหละ
โอ้ทุกคนเราชนะแล้วแน่เลย แต่ไม่เป็นไร ถ้าเกิดว่าเราเล่นหลังแล้วเขาตายก่อน เราก็มีสิทธิ์ชนะ
ไม่นะ
เป็นไงทุกคน
กระโดดอ่ะเก็บเหรียญเก็บเหรียญก่อนเพื่อที่จะให้คะแนนนะคะนำแม่แตงไปได้อ่ะเก็บเหรียญมีแหลกด้วยอ่าได้แม่เหล็กนะคะทุกคนได้แม่เหล็กนะคะทุกคนอ่าอันนี้ขึ้นไปนะคะเอาล่ะนี่เราได้นี้นะคะทุกคนเราได้กล่องแล้วเราก็จะได้มาเปิดกันนะคะเราก็จะมานี้กันดูกันว่าใครชนะหรือใครแพ้นะคะเก็บอันนี้นะคะ
เสียง
อ่าแล้วก็เก็บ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  เออเราได้ขึ้นอู้เราได้แม่เหล็กนะคะทุกคน อ่าอ่าอ่าเราก็ อ่ารอดรอดรอด รอดรอด โอ้ยเหมือนตอนนี้จะตั้งตัวไม่ทันแล้วนะคะเพราะว่าอะไรนะเกมมันเร็วเกิน อ่าเก็บเก็บเก็บ อู้หน้านี้นะคะทุกคน แบบอ่ะไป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 โอ้โหเก็บจะไม่ทันอยู่แล้วทุกคน เก็บจะไม่ทันอยู่แล้ว อ่านี่ก็กระโดดกระโดดเออเก็บเหรียญอุ้ยชนนะ ชนไปแล้ว เอาไปไปไป
นมานะทุกคนโอ้ยทุกคนทุกคนชนได้ไงเนี่ย
ไป
โอ้โห เดี๋ยวเรามาวัดกันเลย